ครับมาพบกันในแนวทางฮานอย VIP นะครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 4 มิถุนายนนะครับสำหรับเมื่อวานฮานอย VIP เด่นตัวรอง 6 มานะครับ 6 บนมาเจาะ 1661 นะครับขออภัยที่ฟัน 7 นะครับก็รุ้นกันต่อวันนี้ครับว่าจะเป็นเช่นไรครับเมื่อวานออก 36181 ครับ 36181 วันนี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 8 ครับวิ่งบนรูดร่าง 8 นะครับวิ่งบนรูดล่าง 8 เนาะ ถ้า 8 จะ 8 อะไรขอดูแป๊บนะครับ 6116 ระวัง 38 กับ 05 นะครับงั้นก็จัด 38 ไปเลยในเมื่อมี 8 นะครับ 38 68 78 ครับ ก็รออยู่ฝนเมื่อไหร่จะตกสักทีไม่เห็นจะตกโอ้โห ตกมาปิดหายหมด ร้อนครับ 26 27 67 ครับ มา 7 เข้าไปครับตัวรองคือ 7 นะครับตัวรองคือ 7 ชอบ 8 เล่น 8 ชอบ 7 เล่น 7 ครับอยากให้มาทั้ง 8 ทั้ง 7 เลยนะครับ 3 ตัวครับเอา 7 ไปมัดนะครับถ้าอยากแตกตรงเล่น 3 กลับ 6 กลับไปนะครับสำหรับฮานอย VIP 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ